สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง สัญญาณเตือนพญานาคทวงสัญญา หลานปู่ย่าพญานาคทุกท่านเคยเจอหรือไม่สัญญาณเตือนตามสัจจวาจาที่เคยผูกพันกันมาในอดีตเช่นมาให้เห็นมาในฝัน อาจจะมาให้เห็นเป็นงูดำงูตัวใหญ่ หรือเป็นร่างขององค์เทพ ของแต่ละองค์ที่มาเตือนบางคนฝันเห็นตลอดตั้งแต่เด็กจนโต ก็ยังฝันเห็นอยู่อาการปวดหัวตรงกลางกระหม่อมตรงท้ายทอยไปหาหมอรักษายังไงก็ไม่หาย จะมีอาการปวดมากขึ้นในทุกวันโกนวันพระ ถึงเวลาแล้วที่พญานาคจะตามหาเพื่อมาสร้างบุญบารมีกันเหมือนเดิมเพราะกายขันธ์นั้น สัมผัสกับองค์เทพร่างกายจะยังรับพลังงานพวกนี้มาได้ไม่เยอะเนื่องจากไม่เคยฝึกนั่งสมาธิหรือจิตยังอ่อนอยู่จึงทำให้ร่างกายเจ็บปวดหรือทรมานจนต้องไปหาหมอแต่ก็ยังรักษาไม่หาย จนเลยหมดวันโกนวันพระถึงจะหายไปเองหรืออาจจะโดนบีบไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้น อาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหายใจไม่อิ่ม เมื่อโดนองค์เทพมาสื่อบ่อยๆร่างกายจะเพลียง่ายบางคนอาจจะหลับได้ยาวนานกว่าปกติเป็นสัญญาณเตือนว่าเริ่มมีการมาทวงแล้ว จนกว่าคนคนนั้นจะยอมรับแล้วเข้ามาฝึกปฏิบัติเพราะโดนทรมานจนกว่าจะทนไม่ไหวนั่นเอง ต้องรีบกลับมาสวดมนต์ไหว้พระจึงจะหายจะเบาบางลงได้ บางคนก็อาจจะมีชีวิตที่เฉียดตายมาแล้วแต่ก็เหมือนมีปาฏิหาริย์มีคนมาช่วยให้พ้นจากความตายเพราะเทพจะปกปักรักษาไม่ให้เป็นอันตราย เมื่อรอดพ้นมาได้ ก็จะโดนมาทวงให้ไปปฏิบัติธรรมถือศีล รอเวลาเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องทำหน้าที่ตามที่พญานาคแต่ละองค์จะให้ร่วมบารมี จะสร้างหรือบำเพ็ญอะไรถ้าเลี่ยงไม่ทำตามที่ให้สัจจะกันไว้เมื่อถึงเวลากำหนดไม่ทำตามก็จะป่วยหรือไม่เช่นนั้นชีวิตทางโลกจะถูกลดทอนลงไปหมดโดยไม่รู้สาเหตุ การมีคู่ครองของสายพญานาคจะมีวิบากกรรมเรื่องนี้ถ้ามีชีวิตไปมีคู่ครองกับมนุษย์แล้วยังไงก็ต้องแยกจากกันไม่สมหวังในความรักผิดหวังตลอดมนุษย์ไม่มีวันครองคู่กับพวกที่เป็นพญานาคได้ต้องแยกจากกันตลอดหรือไม่เช่นนั้นต้องไม่มีคู่ครองเพราะจิตเดิมเคยเป็นพญานาคต้องกลับมาสร้างบารมีบำเพ็ญเพียรเหมือนจิตถูกดึงมาสร้างบารมีศีลที่ไม่เท่ากันของมนุษย์ก็จะทำให้หลุดพ้นแยกจากกันไม่ได้อยู่ด้วยกันมีญาณเก่าติดตัวมา อาจจะมองเห็นผีหรือเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นมีสัมผัสที่6คล้ายเคยไปที่นั่นที่นี่มาก่อนทั้งที่ไม่เคยไปสามารถมองเห็นพญานาคได้จากการฝึกจิตขั้นสูง ลงไปในถ้ำในเมืองพญานาคได้ อาจจะทำได้แต่ไม่คงที่จิตหลุดไปที่ต่างๆได้ แต่กลัวไม่กล้าฝึกต่อ พวกนี้เมื่อพญานาคมาทวงก็หาทางเลี่ยงคิดมโนไปเองว่าไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าจะใช้จิตสื่อได้เองจึงจะเชื่อลักษณะคร่าวๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับมันสวดมนต์ไหว้พระเมื่อถึงเวลาจิตเปิดก็จะรู้ได้ด้วยตนเองจะไปถามใครเขาก็ตอบให้ไม่ได้ แต่จะเลี่ยงการเป็นพญานาคไม่ได้ทำได้แค่เพียงต่อรองเอาให้อีก10 ปีหรือ20 ปีพร้อมค่อยรับอย่าพยายามสนใจ หรือใส่ใจในเรื่องของพญานาคเพราะคนที่ไม่ถึงเวลายังไงพญานาคท่านก็ไม่ทวงอยากจะเป็นก็ไม่ได้เป็นแต่คนที่ถึงเวลาจะหลีกหนียังไงก็หนีไม่พ้นไม่อยากเป็นก็ต้องเป็น หลีกหนีไปก็ไม่ได้สู้พร้อมพยายามเผชิญกับพญานาคเจรจาไปเลยว่าท่านจะให้ทำอะไรเคยเป็นอะไรต่อกันถ้าทำให้แล้วตามที่เคยมีสัจจะกันก็ขอให้จบสิ้นภพภูมินี้ภพภูมิเดียวหรือบางคนอาจจะต่อรองขอสมบัติของพญานาคก่อนก็ได้เพราะพญานาคมีสมบัติเยอะมากเต็มเมืองบาดาลไปหมด ในส่วนของเทพพรหมนั้นสมบัติไม่มีค่าแต่กับโลกมนุษย์มีค่ามหาศาลต่อรองให้ได้ก่อนพร้อมก่อนจึงจะร่วมสร้างบุญบารมีกับพญานาคไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไรถ้าจิตกายเดิมเป็นพญานาคก็แค่อยู่ร่วมกันเคารพซึ่งกันและกันแค่นั้นเองครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ